สวัสดีค่ะ ยุทธพิชัยปาปะเถ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหว้า ตำบลงัวบา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จากการดำเนินงานคลินิกโรคเรื้อรัง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหว้า พบว่าผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ จากการสำรวจพื้นที่เชิงลึก พบว่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนไม่เอื้อต่อการตระหนักดูแลตนเองในการควบคุมโรคเบาหวาน ผู้ป่วยและคนในชุมชน ขาดความตื่นตัวในการดูแลตนเอง เมื่อวิเคราะห์หาแกลบพบว่าการจัดรูปแบบบริการในคลินิกเบาหวาน ผู้ป่วยไม่ได้รับคำแนะนำที่ครอบคลุม เนื่องจากผู้ป่วยมีจำนวนมากในแต่ละครั้ง มีการทำงานซ้ำซ้อน ขาดการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ขาดการติดตามผู้ป่วยขาดนัด สถานที่ไม่เอื้อต่อการทำกิจกรรมเสริมพลัง และกิจกรรมไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ป่วย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยยังมีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม ปรับยาเอง กินยาเอง ขาดยาและขาดนัด เก็บยาไม่เป็นระเบียบ ขาดความร่วมมือดูแลอย่างจริงจังของคนในครอบครัว และสมาชิกในครอบครัวยังมองปัญหาเบาหวานเป็นเรื่องปกติ ทีมผู้วิจัยจึงเห็นความสำคัญของการพยาบาลจัดการรายกรณีผู้ป่วยโรคเบาหวาน จึงได้พัฒนารูปแบบการจัดการรายกรณีผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง โดยชุมชนเป็นฐานและมีส่วนร่วม ภายใต้บริบทโรงพยาบาลระดับปฐมภูมิแห่งหนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพรูปแบบบริการ และเกิดผลลัพธ์สุขภาพที่ดีแก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานต่อไป ปัญหาดังกล่าวจึงประชุมปรึกษาร่วมกันระหว่างทีมผู้วิจัย และทีมสหสาขาวิชาชีพ หาแนวทางการแก้ไขปัญหา ทบทวนวรรณกรรม และหลักฐานเชิงประจักษ์ ได้แก่ แนวคิดการดูแลแบบมีส่วนร่วม การจัดการรายกรณี โมเดลการดูแลโรคเรื้อรัง Chronic Care Model Wagner สองพันหนึ่ง เป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง สำหรับการนำมาปรับใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ต้องใช้ระยะเวลายาวนานในการรักษา มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน และมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูงขึ้น และทางผู้วิจัยนะคะ ได้นำวงจรการวิจัยเชิงปฏิบัติการของ Kemmis and McTaggart ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนค่ะ ได้แก่ การวางแผน การลงมือปฏิบัติ การสังเกต การสะท้อนคิด ซึ่งผู้วิจัยและผู้ร่วมวิจัยนะคะ จะร่วมมือกันทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมการวางแผนเพื่อแก้ปัญหา นำแผนสู่การปฏิบัติจริง มีการสังเกตและสะท้อนผลของการปฏิบัติ จากนั้นนำสู่ขั้นตอนการวางแผน ปรับปรุง และดำเนินการใหม่เป็นวงจร จนกว่าจะได้รูปแบบการดูแลที่เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของการดำเนินงาน ดังนั้น แนวคิดดังกล่าวข้างต้น จึงเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างความร่วมมือร่วมใจ ร่วมคิด ตัดสินใจ และลงมือปฏิบัติ ในการพัฒนารูปแบบการจัดการรายกรณีผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง โดยชุมชนเป็นฐานและมีส่วนร่วม ภายใต้บริบทโรงพยาบาลระดับปฐมภูมิแห่งหนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีประสิทธิภาพ ทีมสหวิชาชีพ และเครือข่ายชุมชน รวมทั้งผู้ดูแล มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานแบบองค์รวมได้เป็นอย่างดีค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ ได้แก่การสื่อสารและการรับสารผ่านสื่อเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน เพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านหรือคนไข้บางคน ไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่เป็นสมาร์ทโฟน ทำให้การทำงานกำกับติดตามได้อย่างล่าช้า การแก้ปัญหาของเรานะคะ ก็คือการติดต่อสื่อสารผ่านทางอสมเป็นหัวใจหลักสำคัญในการแก้ปัญหาในจุดๆนี้ค่ะ หนองหว้าโมเดล รูปแบบการจัดการรายกรณีผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สอง ได้มีการพัฒนากระบวนการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเป็นลำดับอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถควบคุมค่าระดับน้ำตาลในเลือดได้ ไม่มีภาวะแทรกซ้อน โดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง อาศัยกระบวนการทำงานโดยชุมชนเป็นฐานและมีส่วนร่วม ประยุกต์ใช้กับแนวคิดหรือทฤษฎี หลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อนำเทคนิคและองค์ความรู้มาปรับใช้ในการจัดการรายกรณีผู้ป่วยโรคเบาหวาน ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เกิดนวัตกรรมกล่องยาสามสี กราฟสามสีพิชิตโรคเบาหวาน นวัตวิถีชุมชน เป็นเครื่องมือให้ผู้ป่วยเบาหวาน ตระหนักในการควบคุมเบาหวานได้ด้วยตนเอง ชุมชนให้ความร่วมมือร่วมใจในการประชาคมหมู่บ้าน และวิเคราะห์ปัญหา กำหนดเป้าหมาย วางแผนเสนอรูปแบบการจัดการรายกรณีที่เกิดจากคนในชุมชนอย่างแท้จริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้ป่วยเบาหวานที่สามารถควบคุมอาการได้ดี มาเป็นบุคคลต้นแบบ เพื่อเสริมสร้างพลังอำนาจ หรือแรงบันดาลใจในการควบคุมอาการเบาหวานได้ จนเกิดเป็นรูปแบบการจัดการรายกรณีผู้ป่วยเบาหวาน หนองหว้าโมเดล ทำให้ชุมชนมีความตระหนักในการดูแลตนเอง ชุมชนเข้มแข็งชุมชนสามารถดูแลสุขภาพของตนเอง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีมาตรการนโยบายที่เป็นรูปธรรมและชัดเจนเกิดขึ้นร่วมกันในชุมชน ส่งผลทำให้เกิดผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพที่ดีต่อผู้ป่วย จากการที่ชุมชนมีรูปแบบการจัดการรายกรณีที่ดีนั่นเอง
เออนมเด้
ไม่นี่ยายสิกินนมนี่
เออหูบ่ทันว่าน้ำตาลจังซ้อนนั่น
บ่รู้ค่ะ
เออมันน้อยอยู่เพราะว่ามันเป็นน้ำงาดำศูนย์จุดเจ็ดห้า
แล้วก็ กินนมอยู่นี่มีนมเดียวแต่นมนี่แต่ยายกินกับอันนั้น
เออ โอเคแล้วจะซ้อยได้กินบ่นี่
ลีละ บ่ค่ะว่ามันนมนั่นให้พ่อใหญ่กิน
โอ้ให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่
การนำรูปแบบการจัดการรายกรณีในผู้ป่วยเบาหวาน ในการศึกษานี้ไปใช้ในรพสตจำนวนสองแห่ง พบว่าสามารถพัฒนานำมาใช้ได้จริง เหมาะสมกับงานประจำ ค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าสอง กิจกรรมที่เกิดขึ้นได้แกนนำสุขภาพต้นแบบ ได้ไปสอนผู้ป่วยในคลินิก เอ็น ซี ดี คุณภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหว้า และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพื้นที่อื่นๆในระดับอำเภอวาปีปทุม เกิดนวัตกรรมสำหรับการจัดการรายกรณีผู้ป่วยโรคเบาหวาน ภาวะ ที โอ ดี ก่อนและหลังแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ P-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผู้ป่วยไม่มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ไม่มีแผลเรื้อรังจากเบาหวาน ไม่ถูกตัดนิ้วเท้า ค่า Fasting Blood Sugar ก่อนและหลังแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ P-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ P-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ยี่สิบจุดหกเจ็ด เป็น สี่สิบสามจุดศูนย์แปด ค่า จี เอฟ อาร์ เฉลี่ย หกสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ไม่พบอัตราการตายจากโรคเบาหวานและภาวะแทรกซ้อน ที โอ ดี ร้อยละผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องเข้ารับบริการที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอำเภอด้วยภาวะแทรกซ้อน ที โอ ดี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ร้อยละความรู้อยู่ในระดับดี แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ทักษะและความรู้ของผู้ดูแลก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ P-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ภาคีเครือข่ายชุมชนมีส่วนร่วมร้อยละ หนึ่งร้อย อยู่ในระดับดีมาก เกิดบุคคลต้นแบบสุขภาพ สาม คน ร้อยละความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ประทับใจผู้ป่วยที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น จนเป็นต้นแบบที่ดีในการดูแลตนเอง ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประทับใจผู้นำชุมชน ชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุข ที่เสียสละมีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชน ให้ความร่วมมือร่วมใจในการดูแลผู้ป่วยในชุมชน จนเกิดผลงานเชิงประจักษ์ ขอบพระคุณทีมงานทุกคน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีส่วนช่วยเหลือ และมีส่วนร่วมให้งานวิจัยชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงและประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี ขอบพระคุณค่ะ
เออคุณอันอสมก็ดีอยู่ครับ ผมเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำก็เบิ่งดีอยู่ยาก็เบิ่งดีอยู่ครับ กินทุกคาบย้อนอสมแหละ
โอ้โอ้สุดยอดครับ
นี่ฉันเบาหวานขึ้นหลาย หยังจั่งใดเว้าจั่งใด <laughs> เบาหวานขึ้นสองร้อย บัดมารักษากับคุณหมอนี่ ลงมาต่ำแล้ว คันพอดี ประทับใจคุณหมอ อั่น อสมก็ตรวจดี แต่แต่ก่อนน่ะน้ำตาลก็ขึ้นสองร้อยกว่า มารักษานำคุณหมอเนี่ยประทับใจว่ามันลง สองสามเดือนลงเจ็ดลงเก้าสิบมาลงแปดสิบ
ยายตื่นขึ้นมาก็ข้างหม้อข้าวแล้วก็ไปแกว่งแขนแบบนี้แรงๆแหมคุณหมอ
อืม
ลางมื้อมื้อใดสวยก็ได้สองร้อยมื้อใดเช้าก็ได้ห้าร้อยแล้วก็ท่าชกมวยพร้อม แล้วก็
อืม
แกว่งหมอสอนไว้ท่าสอนว่าซ้ายก่อนขวาก่อน
อืม
บัดนี้ก็แบบนี้บัดนี้ก็มาแบบนี้ค่ะ
เออ บัดที
อสมลูกหลานยายขาบ่ดีเขาก็เอาใจใส่ยายดีค่ะ
อืม
อิหยังเป็นยาเป็นหยังเป็นยายไปเขาก็ถือไม้เท้าไปเขาก็รับขึ้นไปหม้องหาหม้องตรวจเลือดตรวจหยังจั่งซี้ก็ตรวจดีค่ะอสมดีค่ะ
คุณหมอเดะบัดนี้
คุณหมอก็ดีค่ะ
ในการให้การช่วยเหลือจั่งใด
คุณหมอก็แนะนำให้ลดความหวาน คุณหมอสิมาแนะนำที่ว่าความหวานอันนั้นเท่านี้เท่านี้ยายก็คลำเอาจั่งซี้
โอ้ ข้างซ้ายอีกต่างหาก
เพราะว่าตาเบี้ยงหนึ่งยายนั่น
โอ
บ่อันนี้แล้ว
้แน่นอนอีหลี
ตาข้างซ้ายเบี้ยงหนึ่งนี่
คือใช้มีดใหญ่แท้ มีดน้อยบ่ได้แม่นบ่
มีดน้อยมันบ่เข้าแหมค่ะลางอันมันก็ผ่าบ่ลง
ผู้ใดไปเก็บมาให้ล่ะแม่
ยายไปเก็บเองกับตาค่ะ
เออ